ประกันภัยนับเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในกรณีที่เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินประเภทต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ผู้คนนั้นเริ่มจะเห็นความสำคัญและประโยชน์จากการทำประกันภัย รวมถึงมีการซื้อหาประกันประเภทต่างๆ ติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจจากบริษัทต่างๆครับสำนักงานคปภ.จึงหาช่องทางในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยการจัดทำ LINE Official คปภ.รอบรู้ หรือ Search at โอ ไอ ซี Connect ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีการรวบรวมข้อมูลของกรมธรรม์จากทุกบริษัทประกันภัย ให้พร้อมใช้งานได้ในช่องทางเดียว ผ่านแอปพลิเคชัน LINE บนโทรศัพท์มือถือ กรมธรรม์ของฉัน บริการรูปแบบใหม่บนแชทบอท คปภ.รอบรู้ เป็นซูเปอร์แอปด้านประกันภัย ที่จะรวบรวมข้อมูลกรมธรรม์ของท่านจากทุกบริษัท มาจัดแสดงในรูปแบบบัตรกรมธรรม์เพื่อตอบสนองความต้องการใช้งานได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว เพียงแค่ add friend หรือเพิ่มเป็นเพื่อนกับ LINE at โอ ไอ ซี Connect หรือ Search คปภ.รอบรู้ จากนั้นก็ถ่ายรูปบัตรประชาชน เพื่อลงทะเบียนกับสำนักงานคปภ.ซึ่งมีมาตรการในการปกป้องดูแลข้อมูลส่วนบุคคลของท่านอย่างเข้มงวด แค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ ท่านก็สามารถใช้บริการกรมธรรม์ของฉัน เพื่อดูข้อมูลเบื้องต้นกรมธรรม์ทุกฉบับจากทุกบริษัทประกันภัยในที่เดียว โดยท่านสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคปภ.และทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ Super App คปภ.รอบรู้ยังมีบริการเสริมอีกมากมาย เพื่อเพิ่มความสะดวกและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานทุกท่าน ยกตัวอย่างเช่น บริการตรวจสอบข้อมูลตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย ว่าเป็นตัวแทนของบริษัทจริงหรือไม่ทำให้สะดวกในการติดต่อประสานงานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ จะดูเบอร์โทรหรือวิธีการติดต่อบริษัทประกันภัยก็ทำได้ทุกบริษัท รวมถึงจะหาเส้นทางที่อยู่ หรือเบอร์ติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้ๆก็สามารถทำได้เช่นกันครับคปภ.รอบรู้บริการครบจบในที่เดียว แอด ไลน์ at โอ ไอ ซี Connect แล้วรีบมาเป็นเพื่อนกันนะครับ